โอ้เย่เอาเดี๋ยวเราป้องไปวันนี้พี่จะมาทำการสุ่มชุดสองชุดนะสีสุ่มโซเบิงได้แบบนะเออนะตัวนี้ก็มีโอกาสได้รถเพชรโอ้ได้เพชรขึ้นผมได้ตั้งเก้าสิบเก้าเพชรโอ้เก้าสิบเก้าเก้าแล้วก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะเออเดี๋ยวผมจะมาเหมาสองชุดซูพี่น้องบอกไปเขาบึงเลยนะชุดสามารถแลกได้ครับขันเขาซูมบอกเขาก็เอาไปแลกได้เดี๋ยวเอาโทเค็นไปแลกได้กดมันนี่แล้วเขาไปแลกได้นะยางละหนึ่งร้อยพี่น้องเออยางละหนึ่งร้อยโทเค็นนะเอาโทเค็นกบบักเผาไปแลกเอาไปบ่ละบ่ต้องเอียงมากไหมกดไลค์ข่อยพูดแปดสิบแปดเทียพี่น้องมาไป เดี๋ยวพี่น้องนะกดไลค์ได้กดไลค์พี่น้องอย่าไปกินกระป้นเขียดกันยอดไลค์เนี่ย เออว่าแล้วก็ซูมเลยพี่น้องหวยซูมออกเลยเหรอ ว้าวเอา เอา โอ้ เออ อย่าง เฮ้ยได้เก่า <laughs> ได้ว่าเก่าไปแล้วมึงสิเฮ็ดให้มันตื่นเต้นให้อย่างวะโว้ยมันสิเฮ็ดให้มันตื่นเต้นให้อย่างเจ้าวานะ ไป เนี่ยมึง มันสิเฮ็ดให้ตื่นเต้นหาสิแตกยังเด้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  กลัวบอกเผาซื้อ เนี่ยโอ้ยเด็กมาเก้าสิบเก้าเพชรไปได้เพชรขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ สวยแต่ว่าเพชรขึ้นนี่มันยีเด้งเขาไอดีเขาเลยหรือเปล่าวะบ่แน่ใจตัวนี้ ไอ้หมุนเทือเดียวเหมือนกันอุ้ยเทือเดียวก็ได้วะ สวัสดีพี่น้องป้องไป เนี่ย มันจะมาตึกอย่างวะเออ โอ้โหโกบอกเผาเฮ้ยได้เพชรขึ้นเก้าสิบเก้าเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้เฮ้ยได้เก้าสิบเก้าเฮ้ยว้าว เออได้กบบอกเผาอ่ะ เออหกสิบได้กบบอกเผาอ่ะ โอ้ได้เก้าเพชรว่ะไป เออไม่ต้องมาตึกตึก ตึก เออเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรมาตัว วู้ซ้ำนี่คอยคอยก็ได้เพชรขึ้นแล้วคอยกูได้ขึ้นไปวะ คอยกดเทือหกร้อยกดมาสามเทือคุ้มบ่วะ คุ้มบ่เดี๋ยว เออได้เก้าร้อย แต่พอไหนเออได้หกสิบหกหนึ่งแรกมาได้ไรผมกี่เหมาสองสูตรเลยนะไปต่อ ได้บอซุปเจ้าได้บอเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชร กดตักไปแล้วกดตักตักไปแล้วกดตักตักไปแล้วหมอ เอาเลยเก้าสิบเก้าเพชรเอ้ยก็ถือว่า ถือว่าลดราคาเติบหนึ่งนะปกติเขากดหกร้อยนะ เก้าสิบเก้าก็ลดประมาณเหลือห้าร้อยกับอีกหนึ่งเพชรนะก็ถือว่า ตึกอีกแล้ว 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 สวยอู้เก้าสิบเก้าเพชรตลอดเลยวะเฮ้ยได้อยู่วะ ว้าวไม่กอดสาธุเก้าเก้าพี่น้องมาพิมพ์สาธุเก้าเก้าสาธุ ไปเอาสวย สวยตึกอีกแล้ว ตึกหนีแม่งแล้ววะเออ เก้าสิบเอาก่อกันเก่าเลยมันคล้ายๆแบบเก่าป่ะวะเฮ้ยแม่งบักป่ะวะเดี๋ยว ตึกอีกแล้วตึกอีกแล้ว ตึกอีกแล้วตึกอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยบักป่ะถูเดี๋ยว เอาไหมเอาไหมเจ้าบึ้งนะแปดเทื่อเราคอยได้แบบนี้ ตึกตึกอีกแล้ว ตึก ตึก เออคลิปปอบดีออกแล้วเว้ยเก้าสิบเก้าเพชรอีกเลย <laughs> บักวะเดี๋ยวนะเฮ้ยบักปะวะ เออตอนนี้ผมก็ได้ชุดหมอนี่แล้วแล้วผมน่าจะไก่แล้วครับ อันนี้มีร้อยห้าสิบกว่าพุ่นอ่ะไก่เราเมียเมื่อลืมบึงกดเอากดเอาแม่ลืมบึง ถือว่าคุ้มว่าก็คุ้มอยู่นะ เออ ตึก ตึกตึก อ่าเรื่องได้แล้วครับผมมันบักบัวของข่อยออกเก้าสิบเก้าตลอดเลยได้เก้าสิบเก้าทุกรอบเลย เฉลี่ยผมซุ่มตกตกรอบละหาร้อยนะครับรอบละหาร้อยบุญสิบเทือที่เสียรอบละหาร้อย นะตกลงละเพชรมันเข่าบางไหนวะ เออแล้วเพชรกูอยู่ใส่สู มันเข่ากองของขวัญปะกองของขวัญปะเข่า เออ เดี๋ยวคำนวณเพชรก่อนสั้น กองของขวัญปะเข่า เออแสดงว่ามันเข่าเพชรผมมีอยู่ที่บ้านกูเบิดหลายพันเพชรอยู่ตัวนี้แม่งเกลือดีกว่า สัตว์ ตอนแรกเพชรมีอยู่ที่สามแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ยี่สิบสองเพชรตอนนี้เหลือสามแสนเจ็ดหมื่นสองพันเดี๋ยวลบ สามแสนเจ็ดหมื่น สองพันสองร้อยหกสิบสามเพชร หมดไปสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าเพชรฮึ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าเพชร สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าเพชรเออกะ กะหลายอยู่เด้เออ ฮึ ตามนั่นแหละเออสวย <laughs> กดเอากดเอาหลายเมียมึงไงวะ สามพันเจ็ดร้อยพี่น้องเบิร์ดวันสามพันก็เพชรครับสองชุดครับผม เออสองชุดนี่แหละอืมเอามาบ่ใส่ยักเทียดอกกูเอามาซื้อๆบ่ใส่ดอก ครับซ้ำนั่นแหละพี่น้องเออกดไล่มาได้สัว เออโอ้แต่ว่ากระเติกดีไว้เมื่อกี้เติกเติกเติกอยู่เว้ย โอเย